กล้าจนค่ะ กราบครูทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาวิชารามทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อเสาวนีสอนอาจค่ะ อายุ หกสิบสอง ปี อยู่อุบลราชธานีค่ะ ขออนุญาตมาส่งการบ้านวันนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือการคบและเคารพมิตรดี
แซวก่อนครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ก็ อ่าส่งเป็นอ่าส่งเป็นเอกสารอยู่ค่ะอาจารย์ แต่ว่าเพิ่งมาออกซูมครั้งแรกค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญค่ะ
<laughs> เดี๋ยวสินตกค่ะ <laughs> ข้อที่หนึ่งการคบและเคารพมิตรดีก็อ่ารู้สึกว่าตอนนี้มีแต่มิตรผู้อยู่ในแพทย์แวดวงของแพทย์วิถีธรรมค่ะ ไม่เจอกันในซูมก็ไปเจอกันกันกันตัวจริงๆนะคะ นอกนั้นก็มีแต่งานสีดำที่ที่ที่เป็นมิตรข้างนอกนะคะ เจอกันตั้งแต่ตีตีสามกว่าตีสามนะคะทำไมเพราะว่าชอบมากเลยแสงธรรมนำชีวิตนะคะ ชอบในทุกวันแต่ว่าไม่มีปัญญาที่จะตื่นได้ทุกวันค่ะ ได้ได้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะอ่าก็พยายามที่จะอยู่ในได้สายศีลของอาจารย์อยู่เสมอมานะคะอ่าการกระทำในความในความเป็นอริยศีลนั้นก็พยายามที่จะเคร่งครัดที่ตนนะคะ ระวังทั้งความคิดคำพูดและก็การกระทำให้อยู่ภายใต้ของหิริและโอตัปปะนะคะ ซึ่งตัวเองก็นำใส่ใจไว้เสมอมาตั้งแต่คาที่เป็นนักเรียนนะคะชั้นมมต้นเลยนะคะในเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ให้ให้ดูว่าเจริญก้าวหน้าขึ้น แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของตัวเองอยู่ยังอยากนะคะ บางทีก็มาคิดถึงคำพูดของอาจารย์ก็ไม่อยากนะคะ ไม่อยากก็จะได้ไม่ทุกข์นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะการทำสมดุลร้อนเย็นก็ปรับสมดุลก็ทำให้กับตัวเองทุกวัน จัดยาให้กับตัวเองทุกวัน ตอนนี้ก็ยังมีชีวิตที่ยังผาสุกอยู่นะคะ จากเมื่อยี่สิบประมาณยี่สิบปีที่แล้วที่มีโรครุมเร้ามากมายจากการทำงานที่มีภาวะเครียดเกินปกติของของคนทั่วไปที่รับผิดชอบในชีวิตผู้อื่นค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่ากำไรทั้งนั้นเลยในชีวิตของแต่ละวันนะคะ ก็เลยพยายามที่จะบอกตัวเองว่าชีวิตที่อยู่นั้นให้ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้เกิดขึ้นได้นะคะ อย่างที่ไม่ไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นลำบากใจนะคะการพึ่งตนนั้นพึ่งได้มากขึ้นทั้งจากการทำน้ำหมัก ซึ่งก็เริ่มนำออกมาใช้นะคะ จากแรงเหนี่ยวนำแรงบันดาลใจจากท่านอาจารย์หมอกันดาด้วยนะคะ ท่านมีส่วนเป็นอย่างมากเลยในการทำน้ำหมักนะคะทำให้เราอยากทำตามนะคะ แล้วก็เริ่มเอามาใช้แล้วค่ะ ได้ผลจริงๆนะคะ ประทับใจแล้วก็ใช้อย่างมีความสุขนะคะนะคะ แล้วก็พึ่งตัวเองได้ในเรื่องกสิกรรมค่ะ กสิกรรมรอบๆบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นว่านงอกอ่าเพาะอ่าเพพริกนะคะ เพาะอ่า มะเขือเพาะมะละกอนะคะแจกจ่ายกิ่งพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นชัยยาหรือว่าหญ้าม้าหรือเสลดพังพรตัวเมียนะคะก็เป็นที่ให้ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ทั้งเป็นไปทำพันธุ์และนำไปใช้ประโยชน์ ที่ค่อนข้างเยอะนะคะส่วนการแบ่งปันนั้นเริ่มจากการที่มีสวนน้อยๆนอกบ้านก็จะเริ่มมีดอกแครที่ประมาณหกต้นนะคะทั้งสีขาวสีแดงนะคะแจกจนคนข้างๆบ้านนี่คงจะไม่กินอีกแล้วก็เลยต้องใส่กับตะกร้า <laughs> นำไปแจกถึงอุบลนะคะทั้งดอกแครทั้งกระทกลกนะคะเพราะถ้าเปรี้ยวแบบไม่เกรงอกเกรงใจนะคะเอาไปให้ใครใครๆก็บอกว่ากินไม่เก่งกินไม่เก่ง <laughs> เราก็เลยต้องหาที่ไปนะคะว่าเขาควรจะไปอยู่ไหนดีนะคะแล้วก็ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขถามว่าตัวเอง ทำมากเกินไปไหมก็ก็ก็ตอบตัวเองว่าไม่นะคะคือการที่ได้เมื่อก่อนนี้เคยอยากได้เครื่องทำน้ำนมธัญพืชเครื่องนี้นะคะมาเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วแต่ก็มีอันที่ไม่ได้ อ่าคลาดกันมาตลอดเลยเมื่อเมื่อได้มาแล้วก็รู้สึกประทับใจมากเลยก็เลยเล่าให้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 คุณรู้นิดหน่อยฟังแล้วก็นำเสนอท่านท่านก็นำไปใช้นะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆที่เรากินกินธัญพืชแทนเนื้อสัตว์นั่นแหละค่ะนะคะแล้วท่านนำไปใช้ท่านก็โทรมาบอกขอบคุณว่า ขอบคุณมากเลยนะคุณภาพชีวิตหนูเปลี่ยนไปชีวิตหนูสบายขึ้นเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยก็เลยมีการบอกต่อไปเรื่อยๆค่ะไม่แค่ว่าสั่งซื้อให้เพื่อนนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆน่ะเอาธัญพืชไปให้เขาด้วยต้องอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้าอย่างนะคะต้องมีฤทธิ์เย็นเป็นตัวนำแล้วมีฤทธิ์ร้อนอีกสองตัวนะคะแล้วก็ ผู้มีพระคุณของเราที่ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงเราก็นำเครื่องทำน้ำนมธัญพืชแล้วก็เมล็ดพันธุ์ไปให้ท่านไปเยี่ยมท่านนะคะท่านก็ดีใจมากเลยรวมไปถึงพี่น้องเราที่เคยทำงานด้วยกันที่โรงพยาบาลท่านป่วยแล้วก็เจาะคอพอเราทราบเรื่องเราก็นำเครื่องนี้แล้วก็เม็ดธัญพืชนี้ไปเยี่ยมท่านท่านก็ดีใจน้ำหูน้ำตาไหลนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราได้เครื่องนี้ เราเราขนาดเราซื้อมาเรายังมีความสุขมากในการใช้แล้วถ้านำนำไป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 มอบให้ผู้อื่นน่ะนะคะมองดูเขาชื่นชมแล้วก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะคะไม่ใช่ว่าบ้าดีนะคะแต่ก็ เตือนตัวเองแล้วก็สอบตัวเองเสมอว่าเราทำเกินไปไหมเพราะในชีวิตที่ผ่านมาจะไม่ค่อยจำในการที่ไปทำดีให้กับคนอื่น แต่จะจำเสมอในสิ่งที่คนอื่นเคยทำดีให้กับเราแล้วก็หาโอกาสตอบแทนนี่คือสิ่งที่อยากจะทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำโดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเองก็คิดเสมอว่าเอาไว้กับเราก็ไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้น ให้ไปก็ไม่ได้ทำให้เราจนลงนี่คือหลักการของการให้ของของตัวเองนะคะวันนี้ก็ขอนำ ส่งการบ้านเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณครูค่ะ
อนุโมทนากับคุณเสาวนีนะคะ คุณเสาวนีนี่เขาจะเป็นหนึ่งในตำนานของจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะคะ ท่านมีผลงานในการแบ่งปันทั้ง เรื่องราวที่เป็นความเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องการแบ่งปันในสิ่งซึ่งเป็นประสบการณ์ของท่าน แล้วก็เอามา ใช้ได้ผลอย่างดีนะคะ แล้วท่านก็มีจิตของการแบ่งปันที่ เขาเรียกว่าไม่มีพรมแดนเลยนะคะ นี่ตัวป้าเองยังเคยได้รับอะไรนะฝรั่งเหรอ เขาส่งฝรั่งจากอุบลราชธานีมาอุตรดิตถ์อะค่ะ มันออ่างเหมือนกันแต่มันอยู่คนละภาคนะคะ ส่วนเรื่องเรื่องน้ำหมักนี่ก็ต้องให้เครดิตกับป้ามนละค่ะ เพราะว่าตอนเริ่มทำเนี่ยป้ามนก็เป็นคนเป็นที่ปรึกษาใหญ่ค่ะ แล้วปรากฏว่าทำไปทำมาไม่มีเวลาไปคนนะคะอันหนอนขึ้นค่ะ หนอนขึ้นก็เลยเอาน้ำตาลใส่ใหม่ เอาน้ำซาวข้าวเติมใหม่อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เขาก็เป็นเป็นเชื้อขึ้นมาได้ปกตินะคะ ค่ะ เรามีเรื่องราวอีกเยอะแยะนะคะ พี่น้องจะมีอะไรแบ่งปันเกี่ยวกับประเด็นที่คุณเสาวนีได้นำ มา แบ่งปันไหมคะ เชิญนกค่ะ
ค่ะ ขอโอกาสนิดนะคะ รู้สึกประทับใจค่ะ พี่เสาวนีชอบมากเลยคำที่ว่าในชีวิตไม่เคยจำเอ่อความดีของตัวเอง แต่จะจดจำความดีของผู้อื่นโอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นคำที่น่าประทับใจและเออคนเราบางทีมันคิดแต่สิ่งที่เราทำเนาะแต่ถ้าเรามองมองแบบนี้เนี่ย มันมันมันจะตาตรึงอยู่กับเราอะนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่เสาวนี